สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนและก็แฟนๆทุกท่านนะคะ พวกเรา
CGM48 สวัสดีเจ้า
CGM48 สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าฟอร์จูนเจ้า
สวัสดีเจ้าพิมพ์เจ้า สวัสดีเจ้าเคียร่าเจ้า
สวัสดีเจ้าณิชาเจ้า
และนี่ก็คือน้องฮีโร่ค่ะ น้องเป็นสายพันธุ์ American Shorthair นะคะ ตอนนี้อายุก็ประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยพวกเราได้ภารกิจ mission นะคะ ให้เป็น Promoter ค่ะสำหรับการปั้นน้องแมวไอดอลนะคะ ซึ่งฮีโร่เนี่ยก็เป็นน้องแมวที่ได้รับการคัดเลือกมาจากพวกเราทั้ง 4 คนค่ะ
ใช่ค่ะด้วยอุปสรรคอุปนิสัยนะคะที่ขี้เล่นอ้อนกินเก่งค่ะบวกกับภาพลักษณ์นะคะ ที่เท่สุดๆ แล้วก็ชอบถ่ายรูปด้วย มองไปมองมาก็เหมือนพวกเราอยู่นะคะ
ใช่
ต้องบอกว่าพวกเราสี่คนเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องฮีโร่มากๆเลยนะคะ พวกเราจะดูแลน้องให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยไอดอลแมวเหมียวเนี่ยก็กำลังมาแรงมาก ๆ เลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตาม IG น้องด้วยนะคะ ชื่อว่า hero.cgm48official ค่ะ แล้วก็ cgm48 official ด้วยนะคะ
ฝากน้องฮีโร่ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย